รู้จักอารมณ์คนที่อยากจะทำอะไรกินไหมทุกคนผู้ชม เราก็ได้ไปซื้อตัวแป้งทำแล้วนะฮะ เอ๊ะ เราทำถูกเปล่าวะ
สวยอะไรเราเละเละ
เละ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องใส่ชุดนักเรียน เพราะว่าวันนี้มีถ่ายงานเช้านะครับ ไปทำเรื่องไลฟ์ทำกล้องทำอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกานะครับ ถือว่าเราไปสายไหมเนาะปึ๊บเป็นไง ใส่แมสใส่หมวกเรียบร้อย แล้วก็ไปกันเลยดีกว่าฮะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เสียงอาจจะเบาหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไปที่ห้องสมาคมกันก่อน เพื่อไปเตรียมอุปกรณ์ในการไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ
ที่ต้องมีดูเองเนี่ย
อ่าใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ติดขวดน้ำนิดนึง Hello everybody ไม่มีใครอยู่บ้าน บ้านเงียบกริบเลย รู้จักอารมณ์คนที่อยากจะทำอะไรกินไหมทุกคนผู้ชม ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำเอ่อข้าวผัดเกาหลีไว้ <laughs> ข้าวผัดเกาหลีทำเราทำข้าวผัดมั่วซั่วไปถูกไหม ก็รอบนี้เนี่ยอยากกินของหวานบ้าง เออ อยากลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งเมนูวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักๆเลยนะ มันคือเมนูแพนเค้ก คุณรู้จักแพนเค้กกันไหมแพนเค้กมันก็คือมันคือขนม อ่ะนั่นแหละง่ายๆนะ
Are you sure about that?
เราอยากทำแพนเค้กใช่ไหม แต่ตอนนี้เรามีอุปกรณ์แค่บางอย่าง เรายังไม่มีแป้ง เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อแป้งที่ตลาดนะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองทดสอบเสียงฮะ เมื่อกี้เราก็ได้ไปซื้อตัวแป้งทำแพนเค้กมาแล้วนะฮะ ซื้อนมซื้อไข่ ไข่มีมาแล้วไข่ไม่ต้องซื้อฮะก็จะได้เป็นตัว แป้งนะฮะไม่เปิดยี่ห้อฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะฮะอันนี้จะเลือกตัวที่เป็นแป้งที่แบบเขาเรียกว่าไงอะ แป้งแพนเค้กเลยนะฮะเราเพราะเราจะได้ไม่ต้องมาผสมเอง ถ้าผสมแล้วเดี๋ยวมั่ว <laughs> อย่างต่อไปก็คือ นมนมครับนมจืดนะฮะเพราะว่าเจ้าแป้งตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้ มันมีแป้งแล้วถูกไหมมันก็ต้องใช้ไข่กับนมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ ทำให้มันเนี่ยสมบูรณ์แบบ ปรับนะฮะทีนี้ก็ ยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยเพราะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วฮะต้นคลิปว่าไปทำงานมานะฮะดังนั้นเดี๋ยว ขอตัวไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอาบอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเพราะนี่ควบคุมผ่านในนี้ได้เลยง่ายๆไม่ต้องเดินไปกดกล้องนะฮะ เป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งมาก ก็ ตอนนี้นะครับเราได้อุปกรณ์เนี่ยวัตถุดิบของเราครบแล้วนะก็คือ อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าเรามีแป้งเรามีนมเรามีไข่แล้วเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ เขาเรียกว่า วัตถุดิบเสริมเพื่อมาตกแต่งแพนเค้กของเราให้มันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวซอสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่วิปครีมนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ลูกพลัม นะฮะก็ เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลา เราไปเริ่มทำแพนเค้กสูตรเด็ดของเราเลยดีกว่า อย่างแรกนะฮะที่เราจะทำเนี่ยก็คือการผสมแป้งถูกไหม
อัตราส่วนผสมต้องมีสูตรป่ะ
อ่าสูตรของเราเนี่ยมันจะ ใส่ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวก็รู้ฮะว่ากินได้หรือกินไม่ได้
ใช้แป้งอะไรครับ
พอหรือยังอ่ะ ใช้แป้งแพนเค้กเลยฮะไม่ต้องผสมฮะ
<laughs>
เราง่ายดีฮะรวบรัดดีเอ้ยพอป่ะเยอะไปป่ะ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วเหรอ
โอ้หก
ไข่ไก่กี่ฟอง หนึ่งฟอง เอ๊ะเราทำถูกป่าวะ <laughs> จำไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยสวย สวยแล้ว
คนไปทางเดียว
คนได้ขนาดนี้คือพอหรือยังป้ามาดูให้หน่อย
ไม่ไม่รู้ป๋า
ไม่รู้
ป๋าทำขนมไม่เป็นลูกให้มันเป็นเนื้อละเอียดเนื้อเนียนเนี้ยเป็นเม็ดๆลูก
อ่ะเอาให้เนียนกว่านี้อันนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ทำขนมหวานปกติจะทำแต่ของคาว แต่มันก็ไม่ยากนะใช่ไหม
ศึกษาแล้วใช่ไหม
ศึกษาแล้วศึกษาเมื่อกี้เองแล้วก็ลืมไปแล้วไม่เป็นไรเราทำตามสัญชาตญาณเชฟเราเป็นลูกแม่ค้าเราต้องทำได้ เนื้อมันเนียนแล้วนะ ใช่ไหมแบบนี้เรียกว่าเนื้อเนียนใช่ไหม กระทะเปิดไฟอ่อนสุดนะฮะแล้วเราก็ใส่ค่อยๆใส่แป้งไป เอาให้มันกลมที่สุด เฮ้ยสวย เป็นไงสวยกลับได้หรือยังอ่ะแบบเนี้ย
ยัง ยัง
เฮ้ยยังไง
<coughs> เอายัง
ไม่ ไม่แล้ว บอกเลยว่าชิ้นนี้สวยมากดูดิดูสีดิถ้าไม่นับเรื่องความดำว่านี่แล้ว
เอาอีกชิ้นหนึ่ง
นี่
อีกชิ้นดิอีกชิ้นหนึ่งเร็ว
ไอชิ้นหนึ่งนี่ต้องแบบต้องเอาให้ perfect สวย ดู เราต้องนับหนึ่งถึงร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
A few minutes later.
เนี้ยเขาเรียกว่า skill
กลับแล้วเหรอ โอ้ ดีดีดูเละหมดแล้ว <laughs> งานเข้า
ตักผิด นี่สวย
สวย สวยอะไรเรา
ดูชิ้นเละ
เละเทะ
เละ ชิ้นต่อไปขอแบบไม่พลาด ขอเอาให้สวยที่สุด ผมว่าตะหลิวมันใหญ่ไปวะ
เจ๊ จะได้เรื่องไหมเนี่ย
ปั๊บ เฮ้ย อันนี้ skill แบบอัปเกรดขึ้น เราพัฒนาขึ้น
จัดจานครับ
จัดยังไงให้ดูสวย นี่ step นี้มันแบบ เป็นไง สตรอเบอรี่ใส่ไปแล้ว เราก็ต้องใส่วิปครีม ไปฮะ นี่ดู อื้อหือ วิปครีมนี่ผมแบบกะไว้อย่างดีฮะ ว่าแบบมันจะต้องแบบวางให้เป็นแนวของก็อดซิลล่า รู้จักปะก็อดซิลล่า ดูมันจะเป็นแบบ ไปเรื่อยอะ อันนี้คือสองชิ้นแรก อันนี้แค่ทดสอบทดสอบ เดี๋ยวให้เขาชิมดู ชิมมันทดสอบเนี่ย ยังไม่ได้เอาจริงอันเนี้ย
ว่า
อันนี้ไม่ได้สอนทำนะอันนี้คือแบบเรามาทำเอง
อ๋อไม่ได้สอนทำ อ๋ออ่ะชิม
แพน
หน้าตาดี
ชิม ชิม
หน้าตาดีเหมือนคนทำ
ฮะ
ให้เขาตักเองดีกว่า
อ่ะชิม
นี่ งับ
ไม่อร่อยปะ
อ่ะชิม
ไม่ไปนิดนึง แต่ก็อร่อยอยู่อร่อยอร่อยเพราะเพราะไอ้ที่ราดเนี่ย
อืม ผมนึกว่าเกรียม
อร่อยกว่าที่ร้าน
สตรอเบอรี่อ่ะ
อร่อยเพราะเพราะซอสใช่ไหมอ๋อ
ถ้ามันไม่ไหม้ก็อร่อย
ไม่ไหม้ไม่ไหม้หรือไม่
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
ไม่ไหม้ เอาไม่
<laughs> ไม่ไหม้คือไม่ดำอ่ะ
อ๋อไม่ไหม้คือไม่ดำ
เป็นไง ไม่มีคำบรรยายคนเนี้ย อันนี้ป้าเขาแยกลองทำนะฮะเฮ้ยแต่ดูดูเหมือนแบบสวยอะ ได้เลยอันเนี้ย ปึ๊บ สวยโอ้แบบนี้เขาเรียกว่าฝีมือ ก็บอกไปแล้วนะฮะคลิปนี้ไม่ได้สอนทำนะครับคลิปนี้เป็นแบบเรียกว่าไงอยากลองทำดูไงอยากลองทำเฮ้ยเห็นมันง่ายสูตรมันง่ายก็ลองทำอุ้ยง่ายจริง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับตอนนี้เราได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซับแล้ว เส้นทางอีกยาวไกลขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเราไปนะเจอกันนะ
Parent trapping every day, doppelganger. You've been pushing me away, heartbreaker. No, you're really not the same as you once were. No, you're really not the same.
แม่เขายังไงนี่อยู่เลยอ่ะตกใจแมงสาบอยู่เลยอ่ะไงครับเจ๊
ระหวาดระแวงแล้ว
สาบขึ้นกระป๋องทิ้งให้หมดเลย
ใจเย็นไม่มีแล้วแมงสาบมันแค่แบบมาหาที่หลบภัย
เขี่ยดิ
กล่อง เขี่ยใช่ไหม
นั่นไง